ตำงูเขียวหนวดหมึกค่ะพี่น้องค่ะปลาคือเส้นยาวแท้ ผักงูเขียวหรือว่าผักก๊งฉ่ายค่ะ นี่นำเข้าจากจีนนะคะซิมเมืองก่อน อืม รสชาติคือบักฮุงดิบเนี่ย กรอบจนจากไร อืม หนวดหมึก อืม กระเทียมโทนดองเด้อนี่บ่แม่นไข่ปลาริวกิ๋วเด้อ <laughs> ปกติผักก๊งฉ่ายตัวนี้นะ เขาจะไปทำแบบ น้ำมันงาน่ะ น้ำมันงาพริกเผา แต่ว่ามาตำสนับปลาร้าแล้วแซ่บเด้อ ผู้ใดอยากลองกินเบิง ก็สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะเดี๋ยวไอปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ แซ่บ อืม หนวดหมึกสาย อ่ะ หนวดใหญ่ๆอ้วนๆ อืม หนวดใหญ่แล้วก็อยากเหนียว ลืมสดน้ำปลาร้า อืม นัวดีเป็นตานา กรอบดีดี ลองฟังไปตำเบิ้งพี่น้อง สำหรับใครที่มีเวลานะ ก็คือเอาไปแช่ในน้ำร้อน ครึ่งชั่วโมงแล้วก็แช่ในน้ำเย็นอีกครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเขาจะมาแบบแห้งมันสิเป็นต้นเด้ เป็นต้นใหญ่ๆยาวๆเขาก็สิมั่นฝานแล้วก็ไปตากแห้ง อืม หนวดหมึก อืม ปลาร้านัวแห้ง อืม มะเขือเทศ หวานหวาน มะเขือเทศอันเชอรี่ มันจะเป็นพวงๆเป็นช่อๆไหมอืม อืม อันนี้หนวดหมึก <laughs> เมนูกินเล่น งูเขียว อืม มะเขือเทศแซ่บ หืม มาตอนยาวครับบัดนี้ อืม นอนง่ายคัก อืม เริ่มเผ็ด อืม เอาล่ะ คลิปมันสิยาวโพดพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย